Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อย ดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ก็วิ่งงานที่บ้านท่าทองนะคะ เขตอำเภอสังขะตามเคยอยู่ทีมงานสจงเจริญนะคะ ก็ชัดเจนแล้วว่าออกมาอยู่ทีมงานนี้ เอารถแรงมาลาก ขาด <laughs> โอ้ อืม ลุงมนมาคันแรกนะคะ เกมดีที่มุกไม่ได้มาคันแรกเพราะว่ามุกใส่ดินคันแรกแหละ แต่ว่ามุกจอดคันแสลกหน้าอยู่นะคะ ลุงมนก็มาก่อน ถ้ามุกมาคันแรกเกมค่ะ สิบ่ขาดดีบ่ <laughs> ทั้งสี่ฝั่งเลยอะมีหกล้อก็จมทั้งหกล้ออะเดี๋ยวลูกเพ่เอาไม่ขึ้นหรอก คือบ่เกตดินมองนี่ออกก่อนนะถ้าสิดึงกลับหลังนะ คือบ่เกตดินออกก่อนปาดดินออกก่อน ปาดดินออกก่อนนะ มันสูงนะ มันสิดึงกลับหลังจังใดบัดนี้ <laughs> รถแต่งมาคันสุดท้ายยังไม่ได้เทกับเขาเลย โอ้ ร้อน เดี๋ยวให้รถไถปาดดินออกก่อนนะคะ มันดึงยังไงได้ <laughs> เทดินตรงนี้แล้วดึง งานเข้าแล้วลุงมน บอกแล้วอ่ะอย่าใส่ตุ๊กตา หน้ารถสามตัวเขาไปใส่ตุ๊กตามา พูดอยู่เมื่อเช้าเดี๋ยวก็จม <laughs> จมจริงๆด้วย อ่า จมสองล้อมันเชย จมทุกล้อไปเลยสิครับไม่อ้าว พี่เอ็กเอาดินไปเทแล้วใครจะมาลาก <laughs> แกเท แกเอาดินไปเทแล้วใครจะลากทีนี้
มันหนักตุ๊กตามั่ง
บอกหนูพูดแล้วเมื่อเช้า ว่าหนักตุ๊กตา แกเทดินทิ้งแล้วเหรอ แล้วจะลากยังไง เอาคันใหญ่ๆมากก็แล้วเอง เอา <laughs> ดึงขึ้นแต่กระตำแต่กระตำขี้เมา <laughs> อาเรื่องโซก็ให้แต่สัน เอาเอารถไถดึงนะคะ ขึ้นไหม
ลองดูก่อน
<laughs> มุกก็ รอเทดินนะคะ <laughs> ใจเย็นลูกเป้
ฝั่งนี้ออกด้วยเจ้าเลย
ข้าวเช้ายังไม่ตกถึงท้องเลย หิวข้าวละ รถก็ไม่มีน้ำมัน <laughs> ติดคันน่ะ
ไอ้สลิงไอ้สลิงดีกว่า ไอ้จังหวะช่วง สลิงไล่ก็จังหวะช่วงสลิงลืม
ได้สลิง โอ้
อยากลอง ได้
เอาจัดให้เขาหน่อย จัดให้เขาหน่อยเขาอยากลอง เอาอะ <laughs> เอาเขาบอกเขาอยากลองจัดให้เขาหน่อย เออนี่รถไถเอาใจร้อนนี่ รถไถเขาแรงเนาะเขาอยากลองเอาลองดู ห่อน <laughs>
เออ
อยากลองมาซาน
เข้าเลยขึ้นเลยนะถ้าสลิงไม่ขาด
เออ มันรุดเป็นบ่ ฮะ มันรุดมันรุดเฉยๆ มันรุด
ถ้าไม่หลุดขึ้น
นี่ไม่รุดขึ้นเอาไหมวะงั้นเอาไหมวะเอาไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วว่างั้น อยากหัว <laughs> อย่าบอกว่าต้องถึงมือมุกนั่นนี่ไม่ใช่ว่ามุกต้องล้างให้นะเนี่ย โอ้อย่าหาทำ <laughs> ได้เวลาทำการแสดงแล้วค่ะสุดท้ายก็ให้มุกลากขึ้นนะคะ ไหวเปล่าสู้เขาเจ้าเบนเทน รถไม่แรงแต่คนขับแรงว่ะซ่าน เดี๋ยวเทดิน ออกครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ
ไม่ถอยมา
เอาเขาหาไอตัวนี้อยู่ไม่ใช่บอ สลักสลัก
นะสลักรถไถอยู่ โอ้ นั่น
พี่บางไหมพี่บางถือให้หนูหน่อย
สั้นๆเลย
เอามาให้ยังของน้อยๆนึง
ไหนจะเกาะตรงไหนเยอะนี่เกาะตรงนี้
เออ
ถอยมางั้น
ไหนยังไม่มีเล็ก
ถอยมา
ไหนลงมัน ฮะ เจ๊เจ๊
แล้ว เอาเดี๋ยวเข้ามา เจ้าลูก เจ้าลูกน้อง
เอ๊ะ เอากระดานหน่อยสิ
เอากระเสียบมันน่ะเดี๋ยว
เอาส้มมาคล้อง เนี่ยโซเน่คล้องบาไปรอบเพื่อนนะ
วืดเลย
เออ
มามามาจูแล้วจูแล้วจูแล้ว เฮ้ยจูแล้ว โอ้จู
ไอ้ไอ้ตาเห็นพื้นมันแค่นี้
พื้นฮะ
ที่ได้กี่เขาสองว่ามันนี่ ว่ามีแรงยกคันเร่งแล้ว
โคตรเลย วับ ไอ้ละถอยอีกไหม อ่ะ
ไปยัง
ไปเดินหน้า
กดไทยกดไทยยังเดี๋ยวเหมือนตอนนั้นอีก
<laughs> ตายแล้ว
ไทยแล้ว เร็วไป
เอาทางโน้นเอาอะไรมาอีกไม่ต้องเอามา
เออ เออ อ่า
ยังไม่ได้ เออ
ตัวเล็ก ตัวเล็กทำไมแรงจังยังไม่ได้ออกแรง
เออยังไม่ได้ออกแรงเลยอ่ะ ความนะ สายเท้าสายเท้า
เล่นไปเล่นนู้นเลย
ไป
ว้าวแม่เดี๋ยวตรงนี้เราจะลง
ทำทาง ไป
เทเลยเทเลยเทเลย
เทเลยบอกลุงลุงโอ้ออกจากไหนแล้วลุงมนจะออกยังไง วู้อยาก ไป ขึ้นละอ๋อต้องให้ถึงมือมุกเนี่ย <sighs> เดี๋ยวรอเททำทางนะคะ ให้ลุงมนออกไปก่อน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทำงานเหมือนเดิมนะคะนอนบอตามเคยดูสัมภาระ <laughs> นอนรถทุกวันนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันค่ะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ